มึงกา เลิศ เออเนี่ยมีแบบว่าบางคนมาบอกว่าตาน่ะพูดภาษาเหนือแล้วแบบดุมากเลยอ่ะทำไมเป็นคนพูดเหนือแบบไม่อ่อนหวานเลย
คือสไตล์แพร่อย่างเงี้ยเหรอ
สไตล์แพร่คืออยากจะบอกว่าที่ตาลพูดไปอ่ะทุกคน
มาอีกแล้วคนนี้มาอีกแล้วพี่ตาลชื่ออะไรคะ
มันคือ ไอ จี พี่น้ำตาลชื่ออะไรคะ อ๋อ
กินข้าวหรือยังคะ
อันเนี้ยไอจีพี่น้ำตาลลูก หรือว่าไม่ใช่หรือว่าพี่เข้าใจผิด
ทำอะไรอยู่คะ
คือจะบอกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำเนียงในแต่ละจังหวัดก็แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างสำเนียงที่ตาลพูดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นภาคเหนือเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกสำเนียงนึงก็ไม่แปลกที่หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดุดุจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีตาลคุยโทรศัพท์กับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยทะเลาะกับพ่อแม่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วก็คือไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแต่ว่าเหนือแพร่จะเป็นเหนือห้วนๆอ่ะเป็นเหนือแบบห้วนๆเป็นสาวแบบสวกๆหน่อย
ก็เลยจะดูดุอย่างเงี้ยเนาะ
ก็จะดูดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบห้วนๆขึ้นจมูกก็ต้องแบบให้คนแพร่มา confirm อีกทีหนึ่งก็จะดูเหมือนแบบเป็นคนดุๆแต่ที่จริงแล้วไม่ได้ดุนะคะมันเป็นสำเนียงเนาะแล้วก็ ถึงถึงจะดูร้ายแต่ว่าก็ใจดีนะคะ
อันน่า
อ่า
เป็นคนน่านพูดห้วนเหมือนพี่ตาลเลยค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่น่านจะมีความคล้ายคลึงกันนิดนึงอยากไปเที่ยวน่านมากเลยอ่ะตอนแรกกับ plan กับเพื่อนๆไว้ว่าเดือนเดือนเดือนนี้จะไปเที่ยวน่านนะคะแต่ว่า plan ก็ล่มไปแล้ว นะคะทุกคน จุ๊บ ก็ไม่ได้ไปนะจ๊ะ
พี่ตาลชอบหนุ่มภาคไหน
พี่ตาลชอบหนุ่มภาคไหน
พูดญี่ปุ่นได้ไหมครับ
พูดญี่ปุ่นเลยเหรอ ชอบหนุ่มภาคไหนที่จริงก็ชอบทุกภาคเพราะว่าทุกภาคก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันฮ่า
อ่านางเอกมาก
อยากให้พี่ตาลพูดภาษาไทยให้ฟังจังอ่ะอันนี้เริ่มมีปัญหาละ
อ่าเนี่ยไง
มันยังไง ที่พูดอยู่ตอนนี้ก็คือ มันไม่ไทยหรอหรือว่ายังไงทุกคนไม่เข้าใจ
อ่ะเริ่มหาของกินแล้วไง
เริ่มหาของกินแล้วเริ่มหิวอ่ะฮะ
โมโหหิวเด้อ
โมโหหิว ก็ ฝากด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อยนะคะก็จะเข้าโรงนะคะในวันที่ สี่พฤศจิกายนนี้นะคะก็อยากให้ไปดูกันถึงแม้ว่าจะเป็นหนังทางภาคเหนือแต่ว่าเชื่อว่าเป็นหนังภาคเหนือที่ทุกคนสามารถดูได้นะคะเพราะว่า
ทุกคนฟังออกแหละ
อืม เนาะ
อืม
พอได้ทำการเทสโดยการให้คุณไผ่พาทิตย์ดูแล้ว โดยที่แบบว่าห้ามอ่านซับแล้วให้แปลให้ฟัง
อืม
เออหรือเรามาทำ รีแอค ด้วยเดี๋ยวเอาพี่ไผ่มาทำให้ดู
รีแอคแล้วก็เปิดหนังให้ดู
แล้วเปิดหนังให้ดูแล้วบอกว่าคำเหนือคำนี้แปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขี้ปุ่มไงเนาะขี้ปุ่ม
เออ ขี้ปุ่มขี้ปุ่ม พูดอีสานให้ฟังหน่อยอีกแล้วว้าวว้าวตลอดเลยว้าว เขาเรียกว่าอะไรอะว้าวมาโดน
ว่ามาโดนแล้ว
ว้าวมาโดนแล้วรอแล้วทีมสปอย
อืม
งูสิงคืออะไรคะคือเป็นงูผี
ที่
เป็นวิญญาณ
งู
ทุกคนจริงๆมันเป็นวิญญาณของงูที่เข้าไปสิงในร่างของงูอีกทีหนึ่ง
งูที่วัดสิ
เออมันจะน่ากลัวกว่าพวกงูเห่างูจงอาง นะทำไมทำไมฟิลเตอร์ฉันสั่นแบบนี้ก็คือไม่เกาะหน้าฉันอีกแล้ว ฟิลเตอร์อะ ทุกคนงูสิงคือวิญญาณ เป็นวิญญาณที่มันไปสิงอยู่ในร่างงูอีกทีหนึ่งเข้าใจไหม
อืม
<laughs> ไม่ใช่งูสิงก็คืองูสิงมันมีภาษากลางอยู่หรองูสิงอ่ะ มีไหม พี่ตั้ม
งูสิงมันก็คืองูพันหนึ่งเป็นงู
ไม่มันมีหรือว่างูสิงคืองูภาคเหนือ
มันมีทุกภาค
หรอ
มันชื่องูสิง
<laughs>
<laughs> ทุกภาคมันมีทุกภาค
ใช่
มันคืองูสิงแต่มันไม่มีพิษ
งู เออ
มันไม่มีพิษแต่มันน่ากลัวคนก็จะกลัวเพราะรูปร่างมันเหมือนงูจงอาง
ใช่แต่งูสิงเนี่ยอย่าอยู่แถวบ้านฉันนี่คืออย่าเลื้อยบนถนนนะ
อืมจะจับไปปล่อย
แทนที่เขาจะขับผ่านไปเนี่ยเขาจะถอยรถมารับ
เขาจะจับไปปล่อย แล้วเขาก็จะจับไปปล่อยถูกไหมคะ
เขาเขาจะขับรถมาแล้วก็มารับกลับบ้านเข้าใจปะคือถ้าคุณเป็นงูสิงอ่ะงูสิงในภาคเหนือคือคุณจะต้องแบบมีความ skill เอาตัวรอดค่อนข้างสูงคือแบบถ้ากำลังจะข้ามถนนเห็นไฟรถแบบปุ๊บคุณจะต้องแบบรีบเลื้อยแล้วก็พุ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ไวที่สุด ไม่อย่างนั้นถ้าคนเห็นปุ๊บคุณจะถูกการแบบรับไปอุปการะทันที
ขึ้นโต๊ะเงี้ยเหรอ
ขึ้นโต๊ะ คุณจะได้รับอัญเชิญให้ขึ้นโต๊ะแล้วก็ยำ ก็กลายเป็นยำงูสิง นะ
เนี่ยยำลำขนาดเจ้า แต่กา
แต่ก็ ไม่เคยกิน ไม่ค่อยกินไม่ค่อยชอบมันสาบเหมือนไก่ <laughs> นี่ว่าจิ้นมันเหมือนไก่ เฮ้ยเออไม่เอา
แต่ไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกิน
อืมเพราะไม่ชอบมันมันเหมือนมันเหมือนกัน
เอ้าเธอกินเหรอ
ไหน
เธอกินเหรอ ปานอะไม่ได้ตั้งใจกินนะทุกคนแต่ว่าโดนหลอก โดนญาติหลอกบอกว่าเป็นไก่ยำไก่มันเหมือนไก่จริงๆเนื้อมันขาวจั๊วะมาก เพราะว่าเป็นคนแบบกลัวงูมากกลัวแบบกลัวจริงๆเลยคือแบบว่ากลัวมากเห็นงูแค่แบบเห็นแค่แบบรูปในสารคดีอะไรเงี้ยก็คือหูขนหัวลุกขนาด ถอยรถมาเอาไปยำ รู้จริง
สงสารนอน
คุณเคยแล้วใช่ไหม เออทุกคนวอนละขอ เอ่อภาพยนตร์ออกไปอ่ะเราจะต้องทำแคมเปญปลดปล่อยน้องงูสิง
สงสารนอน สงสารนอน
นะ สงสารน้องอ่ะจริงๆนะ
<laughs>
อีดู ทำไมไม่แต่งหน้าเองค่ะวันนี้ไปถ่ายละครมา มันทาครีมเหรอคะถึงเนื้อขาวเอาไง
อ่ะเกต
เอาไงแบบเกษนีดี
เกตยังไงดีเกต
ได้เกษนีเดี๋ยวขอฉันเลย
เกตเคยกินฉันว่าเกตเคยกิน
เกษนีเคยกินงูสิงหรือไม่
อืม อย่ามาเกตฉันว่าหล่อนเคยกิน
ส้มปล่อยมีนาติดดอยกี่ไร่ครับ
อุ้ย
คือ ที่จริงตามีเยอะมากเลยนะที่นาติดไร่อะ แต่ว่า
นาติดไล่คืออะไรวะ
ให้เป็นชื่อของคนอื่น
นาติดไล่คืออะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่นาติดไร่ <laughs> นาติดดอย
โอ้ยงง
ที่จริงอะตาลมีนาแบบที่นาเยอะมากแต่ว่า
งงเลย
ไม่อยากให้ดูรวยจนเกินไป รวยเกินไปแบบอยู่ลำบากก็เลยเออให้เป็นชื่อของคนนั้นคนนี้ไป
อืม ถ้าเกินชั่วโมงมันจะตัดปะ
หรอ
ตัดปะไม่ตัดหรอก
เกินยังจะเกินแล้วเนี่ย
มันจะตัดไหม
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแล้ว เราจะไปแล้วนะ
สนุกดีนะสนุกอยู่เลย
สนุกเลยเนาะแต่ว่าแบบเราก็จะไปเราทำให้มันดูเป็นแบบ
หรือว่าเราจะ save ก่อนแล้วก็
เซฟต่อหรือต่อเหรอ
ต่อ อีกรอบหนึ่งเมาส์มอย
เราต้องทำให้เข้าถึงยากใช่ไหม เราต้องเร่งตัวนิดนึง
<laughs> ทุกทุกคนยังไม่จบกับเรื่องงูสิงนะตอนเนี้ยอ่ะ
ทุกคน
ยังไงยังไงดี
งูสิงหน้าตาเหมือนชะมดไหมเธอเข้ามาแกล้งฉันใช่ไหม งูสิงหน้าตาเหมือนชะมด
จะจะจดชื่อแล้วนะ
ชะมดที่มันคืออันนี้ไหมอ่ะ คือจระเข้น้อยหรือเปล่าชะมด
ไม่ใช่อันนั้นตัวเงินตัวทอง
เหรอ
ชะมด
ชะมด
เออชะมดคืออะไร
อ๋อไอตัวกินมดไงที่มันมีงวงเหมือนช้างอ่ะ
ฉันหาก่อน ฉันหาก่อน
เมาพี่สไปซ์เหรอโอ้ยทุกคนมันมีแบบไปถามแม่สไปซ์เลยว่าแม่สไปซ์ชอบปล่อยพลังให้พวกฉันดู ไม่บอกเลยนะว่าสพลังอะไรพี่สไปซ์น่ารักมากทุกคนแล้วก็แบบโอ้ตลกแล้วกินนอนอยู่ด้วยกันน่ะแบบช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเขาก็เลยต้องไปแบบปิดโรงแรม
นี่ชะมด
อ้าวชะมดไม่ใช่ที่มันมีงวงเหรอ
ไม่ใช่นี่ชะมดเป็นอย่างนี้ นี่ ที่เขาเอาทำกาแฟขี้ชะมดจำได้ไหม
อ่า อ่า รัสโซ
<laughs>
อ่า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 
เออ
มันคล้ายๆสกังเหมือนกันนะ ไม่เหมือนอ๋อนี่ไงกาแฟขี้ชะมด
อืม
ทำไมเราถึงต้องกินขี้
เขาไม่ได้กินเคี้ยวกินกาแฟ
ชะมด
มันจะมีเอนไซม์บางอย่างที่มันจะทำให้แบบ
เพราะอะไรอ่ะมันมีเอนไซม์บางอย่างที่ทำให้แบบหอม
รสชาติแบบว่าละมุนตุ้น
อ่าละมุนตุ้น ขึ้นมา เมาพี่ปลางหน่อย ให้ทีมงานเมาดีกว่า
อืม ไม่หยิ่งเขาก็จะไม่หยิ่งอย่างนั้นเนี่ย
เมาซิ เมาเพื่อนดิฉันซิเพื่อนดิฉันยังไงและโทรศัพท์มือถือเนี่ยยังไง
อืม <laughs> ในทีวีนางแม่หยิ่งยังไงตัวจริงนางก็ไม่หยิ่งอย่างนั้นนะ
ตัวจริงก็คือปางเป๊ะ
อืมเออเออเออใช่ใช่ใช่ชอบคำนี้ปางเป๊ะ
เวลาเข้าบริษัท ปางเป๊ะเวลาเข้าบริษัทเนี่ย ก็คือพอเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเหมาะสมมากเพราะนี่ก็คือไม่มีสาระเลยอันนั้นก็คือมีสาระมาก
<laughs> จด
ถ้าแบบทีมงานต้องการที่อยากจะแบบพูดคุยอะไรที่ต้องใช้สาระหรือการตัดสินใจไปถามปางแต่ว่าถ้าอยากได้ความแบบว่าสนุกสนานเฮฮาก็มาหาตาล
<laughs>
เป็นการ balance ไงทุกคนทีมงานบางทีทำงานเครียดนะทำงานเครียดๆแบบอุ้ยเรามาเจอแบบมาเจอคนแบบเครียดๆเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเขาก็ต้องเจอคนไร้สาระแบบตาลตาลก็จะเป็นแบบส่วนผสมที่ดีกับปลาง
อืม อืม
ดูคลิปใน จี ซี Chat ใครคิดถึงไอ้ไอ้คลิปที่มีสาระอะไรอย่างเงี้ยปางคิด
<laughs>
ถ้าไอ้คลิปแบบขี่จักรยานปั่นแบบว่าต้องต้องใช้น้ำมันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
เออรถเป็นไรสตาร์ทไม่ติด
ไม่ต้องสืบว่าใครคิด
ไม่ต้องสืบเป็นตั้ม
อุ้ยเมาพี่น้ำตาลหน่อยค่ะอ่าได้
ได้พี่ตั้มทุกคนอยากเห็นหน้าพี่ตั้มไหมคะ
<laughs> ไม่
เดี๋ยวเราจะทำการแพนไปหาพี่ตั้มฉันว่าฉันอยู่กับแจ็คกี้เยอะเกินไปแจ็คกี้กลืนกินฉันแล้วตอนนี้จริตจักร้านอะไรใดๆต่างๆเริ่มเป็นแจ็คกี้แล้วเมาส์นอตอหน่อยนอตอคือเขาเป็นคนสวยอ่ะทุกคนเออคือตาลแบบว่าเขินทุกครั้งเลยอ่ะที่เจอนอตอแล้วแบบ
ไม่ อืม อืม <laughs>
เป็นคนใจดีคนบ้าอะไรใจดีมากแล้วก็แบบยิ้มเก่งหัวเราะเก่งรักสัตว์รักเด็กรักทุกอย่างเลยคือส่วนตัวแบบชื่นชอบนอตอมากๆอยู่แล้วอืมเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนดีเขาเป็นเขาเป็นคนขำๆเนาะ
อืม
อืมนั่นแหละก็ก็อยากเป็นให้ได้อย่างเขาอยากเป็นให้ได้อย่างนอตออืมแค่นี้เลย
กดกิ่งเป็นจังหวะสามชาติหน่อยค่ะอ่ะ
กดยังไงวะ
พวกเธอพวกเธอเป็นคนตลกนะเนี่ยเออ
แต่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 ตาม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 ภาษาอายุควันตา
โอ้ย
ทุกคนขอร้องแหละขายสวย
เรามาขายสวยนะ
อย่าทำให้ตาลแบบดูเป็นคนขำๆตาล
เราไม่ได้มาขายโลกนะเราขายสวย
เออตาลเป็นคนขายสวยทุกคนไปสมัครกันหรือยังเนี่ยแคมปงแคมเปญเนี่ยพอแบบว่าตลกโปกฮานี่ก็คือแบบ
เออ แล้วคนก็เข้ามาเยอะแล้วนะ
เข้ามาเยอะเข้ามาแกงทั้งนั้นเลย
โอ้ ย อืมแกงเก่ง
ไปสมัครก่อนแคมเปญอยากแจกของอยากแบบดูแลอยากดูแลทุกคนด้วยใจนะทุกคนเข้าแคมเปญเถอะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
แนะนำตัวเล่าถึงปัญหา
ถ่ายคลิปแนะนำตัวเล่าถึงปัญหาผมว่าผมมีอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างอยากให้ช่วยอะไรนะคะแล้วก็ถ่ายรูปปัญหาผมต่างๆจุดนั้นจุดนี้ตรงไหนเว้าตรงไหนแหว่งเหมือนจะเลอเลยเมื่อกี้
อุ๊ย <laughs>
เลอออกไลฟ์
เธอจะเลอในไลน์ไม่ได้
โอ้ my god ทุกคนมองข้ามมันไปมันเป็นแค่ลมที่ตีขึ้นมา มันก็เหมือนลมหายใจที่เป็นก้อนใหญ่หน่อย นะ
นี่แหละใครที่ดูส้มปล่อยอ่ะคือนางเลยแหละคือนางเล่นเป็นนาง
ไม่จริงบทบาทส้มปล่อยเนี่ยฉันขอพูดหน่อยเถอะเพื่อนฉันนะลงไอจีแต่ละคนบอกว่าโอ้ยเนี่ยน้ำตาลเล่นดีมากเลยนะคะรับบทเป็นส้มปล่อยเอ้ยส้มปล่อยเล่นดีมากเลยรับบทเป็นน้ำตาล
อืม
โอ๊กโอ๊กบอกว่า ไปดูเถอะค่ะหนังเรื่องนี้เพราะว่าเพื่อนใช้เวลาในการแบบว่าฝึกการแสดงมามากกว่าสิบปี ก็คือมึงด่ากู
ทั้งชีวิต
นะ นะทุกคน
อ่าไปสมัครกันนะทุกคน
ไปสมัครกันนะทุกคนแคมเปญเดี๋ยวนอตอจะไปแล้วเพราะว่าโดนแกงมาเยอะมาก โดนแกงขนาดยายตาลเจ้านี่คนแปะแน่นอนเลยครับโอ้ยายตาลน่ะ
อืม
ยาย ไปแล้วนะทุกคน รักทุกคนเสมอนะคะ รักมากอยากให้มีผมสุขภาพดีผมหนา อยากให้ผมอยู่กับคุณไปนานๆนะคะไปทำไปไปร่วมแคมเปญกันนะคะทุกคนส่งสมัครมานะเดี๋ยวตาลจะเป็นคนคัดเลือก
อืม
ตาลและทีมงานคัดเลือกกันเองสำหรับใครที่ได้เข้าร่วมคือตาลคัดเลือก ใครที่ไม่ได้เข้าร่วม พี่ตั้ม พี่ตั้มเป็นคนปัดตก
มา
ไม่เกี่ยวกับตาล นะทุกคนสิ่งที่ดีน้อมรับไว้สิ่งที่ไม่ดีให้พี่ตั้มไปทั้งหมด
โอ้ยเธอแค่ขวดละแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาทใครที่อดใจไม่ไหวเฮ้ยอยากใช้แล้วอะ
ถูกมาก
เรื่องผมแบบรอไม่ได้แล้วต้องใช้แล้วนะเวลานี้นะใช้ตอนนี้สิ้นปีผมงอกแล้วนะทุกคน
ไม่ใช่งอกนะงอกนะ
ไม่ใช่งอกนะผมแบบเริ่มมีความเป็นแบบลูกเจี๊ยบอย่างนี้แล้วอะ
อืม
เออทุกคนของมันต้องมีนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจซื้อคู่กัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบ
นะขายของด้วยพูดจาเมาส์มอยกันไปเรื่อยๆเราจะโดนตัดไหมนี่มันสองทุ่มแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะทุกคน เฮ้ยเคอร์ฟิวเปล่า
คนนี้บอกพี่ตั้มโดนตลอดจริงนางชอบแกงฉันน่ะ
เอ้ยตอนนี้เขาเอออ๋อเคอร์ฟิวสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนู่น
โอเคเขาให้เวลาเราได้แบบว่าเออใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ นั่นกลัวตำรวจงับแล้วเจ้า
นะคะ ทุกคนเอาล่ะวันนี้ก็ที่จริงนี่คือสวมบทบาท character อยู่ปกติแล้วเป็นคนแบบเรียบร้อยมากเป็นคนแบบพูดน้อยแบบไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่แต่ว่า
ที่เหลือเมื่อกี้คือไม่ใช่ตัวเอง
วันนี้ ที่หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเป็น character ที่สวมบทบาทนักแสดงวิญญาณเข้ามาปกติแล้วเป็นคนเรียบร้อยมากจะแบบเป็นคนไม่พูดจาแบบเยอะแยะมากมายสิ่งนะทุกคนอันนี้เป็น character ที่พี่ตั้มได้ทำการเซต ให้ตาลแบบเป็นคนแบบนี้เพื่อที่ทุกคนจะได้มีความสนุกสนานจดจำตาลในภาพที่เรียบร้อยเอาไว้นะคะทุกคน ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วฝากไปด้วยนะคะฝาก เอช เอ ลิโกในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ได้ เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกวันไหนเดี๋ยวบอกนะ
อื มเดี๋ยวมาบอกนะจ๊ะทุกคน
บุยบุย
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย อุ้ยภาพปิดอีกแล้วอ่ะ อ่ะให้แคปก่อน
<laughs> อ่ะแคป เป็นธรรมเนียมอ่ะแค
ไปทำเนียม
ป แคป
แค
แคปแล้วส่งมาแกง
ป แคปค่ะ แคปค่ะ
อืม
แคปค่ะ
ส่งไปสมัครเลยนะ แอท เอส สามหกศูนย์ แอดไลน์ไปเลยจ้า รีบส่งนะ
รีบส่งนะคะทุกคนวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตาลจะทำการคัดเลือกนะคะ ผู้โชคดีทั้งหมด สิบ ท่านมาเข้าร่วมแคมเปญแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วไม่ต้องมาหากันด้วย ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะส่งนี่ ไปให้ใช้ถึงที่บ้านเลย แล้วถ้ามีโอกาสวันหน้าฟ้าใหม่สถานการณ์ดีขึ้นสำหรับผู้โชคดีเราอาจจะแบบว่าเออได้มาอัดคลิปได้มาเจอกันตัวเป็นๆก็ได้นะคะ ก็ไม่แน่ เดี๋ยวเอาไว้รอดูสถานการณ์ก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วอย่างตอนเข้าคอร์สเซสเกนอะซีซั่นแรกได้มาถ่ายรูปด้วยกันนะทุกคนมาเจอกันที่ออฟฟิศเลย ครั้งนี้ก็ด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเนาะก็เดี๋ยวดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
love you
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จิ้ง ตัง ปิดจังใดเนาะนี่เนาะ